สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ คลิปนี้ ระหว่าง ตัว สายกาวนะครับ หรือเรียกว่า คีมจับสายดินสายกาวสำหรับตู้เชื่อมนะครับสองแบบวันนี้เราจะมาลองทดสอบเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ ว่าแบบไหนมัน เชื่อมดีกว่าเชื่อมติดง่ายกว่ากันนะครับ อันนี้เป็นแบบแรกนะครับ ก็คือแบบ ตอนนี้กำลังนิยมกันเลยนะครับ แบบแม่เหล็กนั่นเองนะครับ นี่คือแบบแม่เหล็กนะครับ ส่วนอย่างที่สองนั่นก็คือแบบดั้งเดิมนะครับ เป็น คีมจับนะครับ ราคาสองตัวนี้ราคาเท่ากันนะครับ ประมาณ45 บาท อันนี้สั่งมาจาก2ที่นะครับ สังเกตคีมตัวนี้จะเป็นคีมที่ ค่อนข้างหนานะครับด้ามจับ ก็ดีกว่าคีมที่แถมกับตัว ตู้เชื่อม ตัวนี้นะครับ ตัวเชื่อม MMA ตัวนี้ที่ผมเคยรีวิวเอาไว้นะครับนี่ ตัวนี้มันจะเป็น คีมจับแบบเหล็กบางๆนะครับ ตอนนี้ก็พอคีบไปคีบมามันด้ามมันก็หักนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันจะเป็น คือแบบ เหล็กตรงเนี้ยมันหนากว่าไอตัวที่แถมมากับ เครื่องเชื่อมทั่วไปนะครับเนี่ย เดี๋ยววันนี้เรา ลองดูนะครับว่า2ตัวเนี้ย เชื่อมด้วยตู้แบบเดียวกันนะครับ แล้วก็ ลวดเชื่อม ชนิดเดียวกันเหล็กชนิดเดียวกันนะครับ ว่า2แบบเนี้ย อันไหนมันจะ เชื่อมได้ดีกว่าเชื่อมติดง่ายกว่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบแม่เหล็กนะครับ แล้วก็เป็นนำด้วยทองแดง นำด้วยทองแดงนะครับ แผ่นตรงนี้ ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเป็นเซรามิกหรือว่ากระเบื้องนะครับ อันนี้ แต่ไม่น่าจะใช่เหล็กนะครับ แผ่นตัวนี้ แล้วก็ น็อตตัวนี้เป็น ทองแดงเลยนะครับ ส่วน คีมตัวนี้ ก็ เป็นทองแดงทั้งสองขั้วเลยนะครับสองด้านเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ก็จะ นี่ หนาเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะลองอันไหนก่อนนะครับ ลองเป็น คีมก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ใส่ ไม่ยากนะครับ ก็ใช้ คีมหนีบเอานะครับ อันนี้ก็น่าจะอยู่นะครับ ชิ้นงานก็เป็นชิ้นงานแบบเดียวกันนะครับ เอาละ เราจะเป็นปรับไฟเท่าไหร่ดี นะครับ ลองปรับไฟที่200นะครับ ลองดูก่อนนะครับ อาจจะไม่ใช่เป็นการเชื่อมนะครับ อาจจะผมจะแต้มให้ดูกระแสไฟเฉยๆว่า มันออกดีไหมนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องใส่แว่นก่อนนะครับ
มีขนมจีนไหม แล้ว นี่ร้านขนมจีนเขาแป้งเขาไม่เห็นเขามาบอก พี่เอามาที่5 กิโลเด้อ ร้านขนมจีน เออ ร้านขนมจีนเขาน่ะ ใช่แป้งเขาไม่เห็นเขามาบอก เลยเอานี่เพิ่ม เอาอันใหญ่10เอาอันน้อย5แล้วเขามาส่งเมื่อไหร่ เขาเอาเขามาอย่าง บอกเขาเอากระจาดมาให้เมื่อไหร่นะคะ เขาทำไป เออตามนี้นะเอากระจาดมาดูนี้แล้วก็เรียกไป ข้างโต๊ะกัน โลนึงเออ เอาพี่โต๊ะก็ได้เอาเป็นกระจาด ทางนี้น่ะ
โอเคครับ ผมก็ บอกไว้ก่อนนะครับ ผมก็ เป็นมือใหม่ด้วยนะครับสำหรับการเชื่อม แต่ว่า ถือว่าวันนี้ ก็เชื่อมได้ปกตินะครับ ติดดีปกติ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวลองเป็น ทางด้านของแม่เหล็กดูบ้างนะครับ มา ไฟเท่ากันนะครับ ลวดเดียวกันเหล็กเดียวกันนะครับ เอาละ พอ โอเคนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับผม เชื่อมไม่ค่อยเป็นเลยแหละแต่ว่าอันนี้ให้ดูกระแสไฟเฉยนะครับ เหมือนตัวนี้จะดี เหมือนนำไฟดีกว่านะครับ เจ้าแม่เหล็กเนี่ย นะครับเห็นไหม อันนี้ผมไม่ได้เชื่อมติดนะครับมันไม่ได้ติดแน่นอน เป็นแม่เหล็กนะครับ ส่วนตัวแล้วผมว่านี่มันนำไฟฟ้าดีกว่านะครับ สังเกตว่าตอนที่ใช้เป็นครีมเนี่ย มันจะติดนิดนึงนะครับ ก็ลองไปทดสอบกันดูเองนะครับตัวนี้สำหรับผมว่าตัวนี้ง่ายดี ครับ ราคา45 บาท เท่ากันนะครับ โอเคสวัสดีครับคลิปนี้